ดูว่าวไงไก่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 มอนจะสีมือได้ครับอ่าคัวันนี้จะมาปกเก้ยงได้แครับมือปากยินก็ตาน่ารักนะ Ini tadi ada In warna

scooby <laughs> ว่อนจะมีอามาขายนะคบเดี๋ยวจะมีมาฝากใครโอ้ยทำดี

ว้าวสีนเหรอเนี่ยคือว้าวสีด้วยหดมากได้แหรอกูเสียเพชนเลยนะครับน้องหนึงหัวควายมากไอดีนี้อาจจะตายนะครับ หวานอาจจะมีฮัตอื่นมาครับอาจจะมีคนให้มาเล่นนะครับปวดรุนแน่นอนครับเท่ากับน้องผมของของนี่ครับไอเจอ้า ตอนอ่อนตั้งเลอะ ของติ้งหัวต้มมัเกินเกินบางสองบางน่าจะเป็นมาม่าไอ้ดีอไปกดโอ้ไม่ต้องทบบัต้องเ็ดแตงโดยังไม่กรโดนแดน 没了、嗯。<laughs> <laughs> นี่ยืนได้อยู่ในกระเป๋ามันดูตัวนี้เอาไปกับตัว